อายุ 36 เดือน ทักษะ ทำตามกฎในการเล่นเป็นกลุ่มได้ โดยรู้จักผลัดกันเล่น และรู้จักรอจนถึงรอบของตนเอง อุปกรณ์ ของเล่นที่ใช้ในการทำกิจกรรมกลุ่ม เช่น ผ้า ลูกบอล ตะกร้า แนวทางปฏิบัติ 1. ผู้ฝึกอธิบายวิธีการเล่นเกมและกติกาการเล่นร่วมกัน เช่น การรู้จักรอคอยจนถึงรอบตนเอง ผลัดกันเล่นกับเพื่อน และให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรม เป็นต้น
เดี๋ยวคุณครูจะทำให้ดูนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะยืนกันตรงนี้ นี่นะคะ แล้วก็โยนบอลใส่ตะกร้า ปุ๊บ เสร็จแล้วให้มาต่อข้างหลังเพื่อนเบอร์ต่อไปนะคะ พร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
โอเค
2. ผู้ฝึกผลัดกันเล่นเกมง่ายๆกับเด็ก เช่น เกมโยนบอลลงตะกร้า โดยบอกเด็ก วงเล็บ ชื่อผู้ฝึก จุดๆๆ โยนบอลลงตะกร้า ต่อไปรอบ วงเล็บ ชื่อเด็ก ทำบ้าง ต่อไปรอบ วงเล็บ ชื่อผู้ฝึก ทำบ้าง
เริ่มค่ะ โยนบอล ฮึบ เยี่ยม แล้วเสร็จแล้วไปต่อข้างหลังเลย เก่งมาก อ่ะ หนูเบอร์2 ปุ๊บ เยี่ยม ไปต่อข้างหลังเลยค่ะ ไปต่อข้างหลังเพื่อน หลังสุดเลย ต่อไปไตเติ้ลมา เยี่ยม เสร็จแล้วไตเติ้ลไปต่อหลังสุด ต่อไปพี่มังกร เส้นอยู่ตรงไหน ตรงนี้ครับ เก่งมาก
3. ผู้ฝึกสังเกตว่าเด็กเริ่มทำได้ กระตุ้นโดยการถามเด็กว่า รอบต่อไปเป็นใครเล่นต่อจาก วงเล็บ เด็ก จนเด็กรู้จักรอรอบของตนเอง
ต่อไป ตาใครเอ่ย ตาใครยกมือขึ้น ตาน้ำหนึ่ง ตรงไหนเส้นอยู่ตรงไหนคะ 1 2 3 เย้
4. ผู้ฝึกจัดให้เด็กเล่นเกมเป็นกลุ่มที่ต้องมีกฎในการเล่น และมีการรอให้ถึงรอบของตนเอง เช่น มอญซ่อนผ้า วิ่งเปรี้ยว ส่งลูกบอล โดยในระยะแรก ผู้ฝึกคอยบอก แนะนำ และค่อยๆลดการช่วยเหลือลง เมื่อเด็กเริ่มเล่นตามกฎ โดยรู้จักผลัดกันเล่น และรู้จักรอให้ถึงรอบของตนเอง